สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนไม่อายทำกินนักแสดงสาวไลฟ์ขายเสื้อผ้าปลดหนี้สิบล้านเข้าวงการบันเทิงมาตั้งแต่ยังเป็นวัยรุ่นสำหรับนักแสดงสาวแตงโมนิดาพัชรวีรพงศ์โดยล่าสุดแตงโมได้ออกมาเปิดใจผ่านรายการเมาส์อยู่กับปากอยากอยู่กับคิม อี พี สี่สิบเก้า เธอได้พูดถึงรายได้ที่มาจากการไลฟ์สดขายเสื้อผ้าออนไลน์และของต่างๆว่าโมไลฟ์ขายของขายเสื้อผ้าเสื้อผ้าที่ใส่ออกงานก็ใส่ครั้งเดียวใส่ซ้ำไม่ได้ก็งงว่าทำไมทุกตัวที่ใส่ใส่ครั้งเดียวและไม่ซักด้วยเพราะต้องเก็บป้ายเอาไว้ให้ดูว่าเราใส่ครั้งเดียวคุณก็จะได้งานป้ายใส่ครั้งเดียวโมจะลดราคา สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะถือว่าเราใส่แล้วและบางครั้งมีการฉีดน้ำหอมด้วยโมมีภาระหนี้สินในตอนนั้นประมาณสิบล้านกับธนาคารตอนนี้เหลือครึ่งทางภายในเวลาไม่ถึงสองปีครึ่งทางแล้วและโมก็ตกใจการที่เราขายเสื้อผ้าปลดหนี้ได้เฉยเลยเพราะการถ่ายละครกว่าจะได้เงินก็คือละครต้องถ่ายเสร็จก่อนถึงจะได้เงินเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสาวที่เก่งแถมสู้ชีวิตสุดๆครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ